สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีกว้างขวางนั่งสบายและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ Toyota wish สองจุดศูนย์ Q ท็อปสุด Limited นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ปี สองพันห้า ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นนะคะที่ สองหมื่น บาท ส่งเดือนละ หกพัน บาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ กว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบ และก็ขับดีมากๆ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายเหมาะสำหรับครอบครัวราคาไม่แพงด้วยนะคะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ท็อปสุดนะคะ มีมูนรูฟเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ สภาพสวยอะคันนี้ เบาะสามแถวติดฟิล์มเรียบร้อยกว้างขวางนั่งสบายสุดๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยๆเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งแอมเชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ นั่งได้เยอะเลยนะคะ นั่งได้เจ็ดคนเลยค่ะคันนี้ แอร์เย็นสภาพสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ แล้วจะติดใจนะคะ ราคาเราก็ตั้งไม่แพงด้วยนะ เป็นราคาโปรโมชั่นเพิ่งปรับราคาลงมานะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน เบนซินค่ะ เบาะหลังพับได้ด้วยนะคันนี้ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพสวยๆนะคะ คันนี้เลยค่ะ ดาวเริ่มต้นนะคะที่ สองหมื่น บาทนะคะ น่าใช้ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สิบหก วาล์ว เครื่องยนต์ สองพัน เบนซินสภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอด เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ รถครอบครัวกว้างนั่งสบายนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ